สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวถั่วเน่าญี่ปุ่นนั่นคือนัตโตะนั่นเองดู นี่ เรายังไม่เคยกินเลย
นี่นะคะ มีทั้งหมดกี่อัน
มีทั้งหมดหนึ่งแพ็คมีสามอัน
ซื้อจากที่ไหนจ๊ะ
ซื้อจากแมคโครครับผม
แกะเลย
นี่เราจะมาแกะกันมาเราจะมาลองชิมกัน เราเคยแกะนะครับ อันแรกตื่นเต้นเลยดูนี่น้ำเต็มเลย นี่นะครับ หน้าตาตอนที่แกะออกมา เดี๋ยวมาเปิดกันเลย
แกะถูกปะ นี่ไทยอินแบบนี้
กินเหมือนกาแฟเลยอ่ะ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นซอสมัสตาร์ด
อ่า ซอสมัสตาร์ด
อันนี้ก็จะเป็นยูสุเอ้ยโชยุนะครับ
อืม
โชยุ
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นนัตโตะ ดูกูดูกูดู
ทำไง ดึงออกนะคะ
เหนียว
มันก็จะแบบยืดยืด ดู
ยืดมาก ก็ไปใส่ซอสนี้กันเลย มัสตาร์ด แกะนี่นะครับ ลงไปเลยครับ ก็เนี่ยโชยุ แล้วก็ใส่ลงไปหมดเลย คน มันแข็งมากเลยจ้ะแม่ ดูดิ ยืดมาก คนไปเรื่อยๆยิ่งคนยิ่งอร่อยเลยนะครับ นี่เขาพูดกัน
โคตรแรงเลย อืม
โคตรยืดเลยครับนั้นๆคนไปเรื่อยๆลองชิมไปเลย
อืม
ลองชิม ลองชิมนิดนึง
ยกเข้าไปใกล้ๆปาก
มันเค็มๆไหม
มันเค็มแล้วไง
เอาใหม่ เค็ม เค็มแล้วก็เหมือนถั่ว
อืม
ก็มันคือถั่ว
มันคือถั่วเน่า
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย น้ำยูสุ
ชอบไหม
ชอบนะ
ชอบเหรอ แปลว่า
อูมามิ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับนัตโตะเจ้า ถั่วเน่าญี่ปุ่นนะครับสรุปว่า
ผ่านไหม
ผ่านนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ